คนบางคนอาจจะเหมาะก็ได้นะกับการทำงานองค์กรประเภทที่รักกันแบบพี่แบบน้องงานไม่ต้องคืบขอให้รักกันมันก็จะมีคนที่เชื่อแบบนั้นนะเข้ามาอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นแบบนั้นเขาก็จะอยู่กันได้วิธีคิดแบบสมัยก่อนก็คือว่าพนักงานทุกคนต้องมีความจงรักภักดีต่อองค์กรสมัครเข้ามาปุ๊บก็ต้องมีความจงรักภักดีแล้วอะเวลาเข้าองค์กรเนี่ยนึกออกมาเข้าในบริษัทมันก็จะมีป้ายบอกต่างๆแล้วก็แบบมีประเพณีมีพิธีกรรมการท่องความคำขวัญอะไรต่างๆบวกกับ culture ของสมัยก่อนเองก็มีความคิดว่าอยู่ที่ไหนต้องอยู่ที่นั่นคนลาออกเท่ากับไม่จงรักภักดีสมัยก่อนมันคิดอย่างนั้นไงเพราะมีความรู้สึกว่ายิ่งอยู่นานยิ่งดียิ่งมั่นคงเราไม่ควรจะต้องเปลี่ยนงานการเปลี่ยนงานเป็นเป็นการทรยศทรยศองค์กรอะไรอย่างเงี้ย องค์กรทุกองค์กรน่ะมี culture ที่มันแข็งแรงของเขา ยิ่งมี culture ที่แข็งแรงจะดึงดูดคนที่เหมาะกับองค์กรนั้น องค์กรที่บอกว่าเราทำงานแบบพี่แบบน้องอ่ะ ก็จะดึงดูดคนที่เชื่อแบบเดียวกันแล้วคนแบบนั้นจะอยู่ได้ เออมันไม่มีสูตรที่ผิดหรือมันมีสูตรที่ไม่ที่แบบถูกอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยไม่มีเลยนะ คนบางคนอาจจะเหมาะก็ได้นะกับการทำงานองค์กรประเภทที่รักกันแบบพี่แบบน้องงานไม่ต้องคืบขอให้รักกัน มันก็จะมีคนที่เชื่อแบบนั้นนะเข้ามาอยู่แล้วแล้วก็จะเป็นแบบนั้นเขาก็จะอยู่กันได้ เออแต่ถามว่าโจทย์ แบบนี้มันอยู่ในบนโลกได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะเออเช่นเดียวกันองค์กรประเภทที่แบบว่า ทุ่มเททำงานหนักหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นองค์กรประเภทแบบไม่แคร์ความรู้สึกคนเลยคือแบบพร้อมมุ่งลุยเราคือพร้อมจะรบอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่แคร์ความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็มีองค์กรแบบนั้นอยู่และเป็นองค์กรที่สามารถดึงดูดคนที่เชื่อแบบเดียวกันได้ เพราะฉะนั้นพี่มีเลยมีความรู้สึกว่าถ้าองค์กรนั้นมี culture ที่แข็งแรงมีตัวตนที่แข็งแรงและทำให้คนรู้มันจะดึงดูด คนแบบเดียวกันคนที่เชื่อแบบเดียวกันได้ไม่มีผิดไม่มีถูก วิธีคิดแบบสมัยก่อนก็คือว่าพนักงานทุกคนต้องมีความจงรักภักดีต่อองค์กร คือสมัครเข้ามาปุ๊บก็ต้องมีความจงรักภักดีแล้วอะ แล้วมาพร้อมกับเจอองค์กรที่ ก็จะเวลาเข้าองค์กรเนี่ยออกมาเข้าในบริษัทมันก็จะมีป้ายบอกต่างๆแล้วก็แบบมีประเพณีมีพิธีกรรมการท่องความคำขวัญอะไรต่างๆที่มันแบบ บอกว่าเราต้องการให้พนักงานจงรักภักดี บวกกับ culture ของสมัยก่อนเองก็มีความคิดว่าอยู่ที่ไหนต้องอยู่ที่นั่น มันมีเรื่องของความจงรักภักดีเข้ามาเออคนลาออกเท่ากับไม่จงรักภักดี เออสมัยก่อนมันคิดอย่างนั้นไงเพราะมีความรู้สึกว่ายิ่งอยู่นานยิ่งดียิ่งมั่นคงเราไม่ควรจะต้องเปลี่ยนงานการเปลี่ยนงานเป็นเป็นการทรยศองค์กรอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นคือสมัยก่อนเนาะอืมแต่สมัยเนี้ยเดินเข้าบริษัทแล้วอยู่ๆมาบอกให้จงรักภักดีอ่ะ ไม่ make sense ความจงรักภักดีเกิดขึ้น โดยที่มันต้องไม่ได้มาจากการบังคับก็ไม่ make sense แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในการทำงานมันเป็น give and take อะ เออบริษัทให้ประโยชน์บางอย่างกับพนักงานพนักงานเองก็ให้ประโยชน์บางอย่างกลับไป กับบริษัทเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ give and take มันก็เลยไม่ได้เป็นเรื่องของ บุญคุณไม่เป็นได้เป็นเรื่องของความจงรักภักดีแล้วพอเป็นแบบนั้นปุ๊บคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเขาก็จะมาพร้อมกับวิธีคิดที่คิดว่าถ้าที่นี่ยังตอบโจทย์อยู่ที่นี่ใช่และถ้าฉันตอบยังตอบโจทย์บริษัทนี้อยู่ที่นี่ก็คือที่ฉันฉันอยากอยู่ มันไม่มีประโยชน์ที่ว่าเราจะอยู่ที่เดิมที่เดียวด้วยความรู้สึกว่าที่นี่มีมีบุญคุณกับฉันเพียงเพราะแค่นั้นน่ะ แต่มันต้องอยู่ด้วยความรู้สึกว่า ฉันสามารถที่จะสร้างประโยชน์กับที่นี่ได้ และที่นี่ก็ทำให้ฉันเติบโตอ่ะมันเป็นเรื่อง give and take คู่กันเลย เออพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคใหม่นะความจงรักภักดีมันจะเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมจากการที่องค์กรเป็นผู้ให้ก่อน เมื่อก่อนองค์กรคือคนที่เรียกร้องนึกไหม เข้ามาถึงก็รักฉันจงรักภักดีกับฉันสิรักฉันเถอะฉันคือคนที่ให้เงินกับเธอยุคนี้คือยุคที่องค์กรต้องรู้จักให้พนักงานก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่ดูแลพนักงานอย่างดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีทำให้ทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขามีคุณค่าเขามาทำงานแล้วเขามีความหมายเขามีตัวตนอ่ะเออไม่ใช่เขามามาแล้วก็แบบรอแค่วันที่สามสิบอย่างเดียวแต่เขาได้ทำงานในสิ่งที่เขารักเขาได้ใช้ศักยภาพที่เขามีเขารู้สึกว่า เออเขาอยากตื่นมาทำงานอ่ะถ้าเราสามารถสร้างความรู้สึกแบบนี้สร้างองค์กรที่มี culture ที่ทำให้คนแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ เมื่อนั้นน่ะความจงรักภักดีมันจะเกิดขึ้น เพราะว่าเขาอ่ะจะรู้สึกว่าที่นี่มีความหมายกับเขาเขาจึงมอบ การทำงานที่มีคุณค่ากลับไปให้องค์กรอ่ะ โดยที่องค์กรไม่ต้องเรียกร้อง แต่ยิ่งไปเรียกร้องอ่ะยิ่งเหมือนแบบ คอยโบยตีเขาว่าฉันมีบุญคุณกับเธอแต่พนักงานก็มีบุญคุณกับบริษัทเหมือนกันนะก็มา <laughs> เออฉันก็มอบงานที่ดีให้กลับไปถ้า conversation ในองค์กรมันมีแต่เรื่องว่าแบบ ฉันมีบุญคุณกับเธอฉันมีบุญคุณกับเธอคุณจะไม่มีวันวินพนักงานและคุณจะไม่มีวันได้พนักงานที่ให้ใจกับคุณได้เลย เออดูแลเขาก่อนทำให้เขามีความหมายทำให้เขามีคุณค่าทำให้เขารู้สึกเขา เขาอยู่ที่นี่แล้วเขา มีความหมาย เออเมื่อนั้นน่ะคุณจะได้ใจเขากลับไป และโดยเฉพาะอย่างนี้เหมือนกันเรื่องของความจงรักภักดีในในในเทอมของปัจจุบันเปลี่ยนไปเลยเมื่อก่อนความจงรักภักดีเท่ากับอยู่นานจึงมีความจงจงรักภักดี ยุคนี้คือต่อให้อยู่สั้นแค่ไหนหรือแค่มันเป็นช่วงเวลาแค่ไหนก็ตามขอให้เป็นช่วงเวลาที่เรามีคุณค่าต่อกันและกัน เราได้ดูแลกันและกันเออจะอยู่หกเดือนก็ได้แต่ขอให้เป็นหกเดือนที่แบบโอ้โห มีความหมายมากๆเพราะว่าพนักงานเองก็มีความสุขที่จะที่ที่จะทำงานนี้ให้ องค์กรก็ได้ทำได้สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับพนักงาน มันไม่ใช่เรื่องของความสั้นยาวแล้วแต่เป็นเรื่องคุณภาพของโมเมนต์นั้นๆทำอะไรให้พนักงานตรงนั้นทำยังไงทำยังไงให้พนักงานวันหนึ่งที่เขาเดินจากเราไปอ่ะ แล้วเขารู้สึกว่าโคตรดีเลยที่ได้อยู่ที่เนี่ย นั่นคือเป้าหมายขององค์กรในยุคใหม่ละ เออไม่ใช่ว่าต้องการ retain ให้พนักงานอยู่ให้นานที่สุดนะความน่ากลัวของการ ที่อยากให้พนักงานอยู่ให้ยาวนานที่สุดคือบางคนก็ไม่ควรต้องอยู่ <laughs> บางคนก็บางคนก็ก็ควรจะต้องไปเติบโตที่อื่นหรือมีมีดินอื่นๆที่มันดีสำหรับเขาอ่ะ เออแล้วเขาอาจจะไม่ fit in กับกับบริษัทนี้ด้วยซ้ำแต่เราต้องการกักขังฉันเถิดอยู่อยู่กับฉันตลอดไปอ่ะเราก็จะได้คนที่ไม่ใช่มาเรื่อยๆไง เออ แต่ว่าถ้าเรา มองว่าคุณจะอยู่นานแค่ไหนก็ตาม ไม่เป็นไร ขอให้ ในณเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดเป็นเวลาที่มีความหมายที่สุดองค์กรก็เติบโตเพราะมีคุณคุณก็เติบโตเพราะมีองค์กร อืมและเดินจากไปด้วยความรู้สึกว่าที่นี่โคตรดีเลย นั่นแหละคือจุดหมายเออ เรื่องดีอย่างหนึ่งของการมี ผู้นำที่อ่อนแอหรือผู้นำที่ไม่ได้เรื่องเลย มันคือเรามีตัวอย่างที่มันชัดเจนมากนะ ว่าผู้นำที่ไม่ดีมันเป็นยังไงอ่ะ เออและเราเป็นคนที่ได้รับผลกระทบด้วยซ้ำว่า ความเจ็บปวดที่เราได้มาจากการที่มันมีผู้นำที่มันไม่ดีมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะ นั่นยิ่งทำให้เราต้องตระหนักว่า เมื่อเราเป็นผู้นำและจริงๆทุกคนเป็นผู้นำอยู่แล้วด้วยซ้ำอ่ะ เราจะเราควรจะต้องเป็นผู้นำที่ดีและเราไม่ควรจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เรารู้มาแล้วนี่ว่ามันมันเจ็บยังไงเวลาที่มันมีผู้นำที่มันไม่ดีที่ไม่ดีและรู้ด้วยว่าทำแบบไหนแล้วไม่ดีเพราะเกิดผลกระทบแบบไหน แล้วเราจะโดมิโนแค่ไหนด้วยซ้ำอืมถ้าเราไม่ได้เรียนรู้จากตัวอย่างที่ไม่ดีแบบนั้นน่ะ แล้วเรากลายเป็นผู้นำที่ไม่ดีแบบนั้นด้วยอ่ะ อันนั้นน่ะ ยิ่งแย่ลงไปใหญ่เลย ในมุมพี่นะพี่รู้สึกว่าตอนนี้มันมีตัวอย่างที่มันไม่ดีแล้วอ่ะเออแล้วเรารู้แล้วด้วยว่าตรงไหนมันไม่ดีแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนไปตามตัวพวกเขาด้วยอ่ะ อันนั้นน่ะ อย่างน้อยมันอย่างน้อยมันเป็นจุดที่เราได้เรากำลังสร้างความเป็นผู้นำในตัวเราละส่วนที่เหลือเนี่ยพี่พี่คิดอย่างนี้ว่ามันไม่มี มันไม่มีอะไรที่เลวไปหมดและไม่มีอะไรที่ดีไปหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออมันอยู่ที่การ pick and choose มันมีทั้งตัวอย่างที่ไม่ดีและตัวอย่างที่ดีในคนคนเดียวกันนะเออ ชีวิตเรามันเหมือนการช้อปปิ้งตัวอย่าง เรามีตัวอย่างที่ดีนะและมีตัวอย่างที่ไม่ดีหยิบมาเป็นตัวอย่างของเราแล้ว เราหาจุดที่เราจะเป็นหัวเป็นผู้นำที่ดีให้เจอว่าแล้วถ้าเมื่อเราเป็นหัวเป็นหัวหน้าเองเมื่อเราเป็นผู้นำเองอ่ะเราจะเป็นคนแบบไหนวะ เออคนนี้หรือเปล่าแบบคือแบบที่เราอยากเป็น คนนี้คือแบบหัวหน้าที่เรา อยากจะไปดูมากเลยว่าเขาเติบโตมาแบบไหนอะไรเงี้ย <laughs> มันมีหมดเลยโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่ เป็นผู้นำเต็มไปหมดเลยอะมันไม่ได้มีแต่ตัวอย่างที่เลวมันมีตัวอย่างที่ดีเต็มไปหมดเลยอะแล้วเอาตัวอย่างที่ดีเหล่านั้นน่ะมาเป็นบทเรียนให้เราให้เราเติบโตไปเป็นผู้นำแบบที่เราอยากเป็นให้ได้เชื่อว่าคนที่อ่านหนังสือผู้นำคนนั้นสอนให้รู้ว่าครับเวลาที่อ่านไปแต่ละหน้าแต่ละบทอ่ะเขาจะมีหน้าของคนโผล่ขึ้นมาผู้นำคนนั้น <laughs> ผู้นำคนนี้เลยนะทั้งผู้นำที่อยู่ในชีวิตจริงของเขาอ่ะผู้นำระดับประเทศผู้นำสังคมผู้นำในครอบครัวผู้นำทีมงานผู้นำองค์กรเชื่อว่าทุกคนมีผู้นำอยู่ในชีวิตของเราและอ่านหนังสือเล่มนี้ไปจะมีภาพ pop up ขึ้นมาในหัวสิ่งที่อยากจะให้มันเป็นแรงบันดาลใจของการอ่านหนังสือเล่มนี้คือว่า ผู้นำทุกคนต่อให้ดีหรือไม่ดีทุกคนมาพร้อมกับบทเรียนทั้งหมดคำถามสำคัญก็คือว่าและตัวเราล่ะ มอบบทเรียนแบบนี้ให้กับใคร เราได้สร้างผู้นำแบบไหนขึ้นมาบ้าง อันนั้นแหละที่เป็นสิ่งสำคัญและพี่เชื่อว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้ นอกจากที่จะทำให้เราเห็นตัวอย่างของผู้นำเยอะมากแล้วอะทั้งตัวอย่างที่ดีและไม่ดี <laughs> มันจะช่วยปลุกความเป็นผู้นำในตัวคุณเออ มัน ใครจะรู้วันหนึ่งคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ อาจจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้นมาก็ได้ เออ ก็เลยอยากให้อ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยความ ด้วยความหวังด้วยความรู้สึกว่ามันมันจริงๆหนังสือเล่มนี้บันทึกทั้งความเจ็บปวด <laughs> ของผู้คนในที่ทำงานของผู้คนในประเทศเอาไว้หมดเลยอะไรเงี้ยนอกจากเจ็บปวดแล้วอะเรียนรู้จากเขาเรียนรู้จากที่เรียนรู้จากตัวอย่างที่ที่เลือกมาแล้วก็เอากลับมาใช้กับตัวเอง เชื่อว่ามันจะเป็นหนังสือที่ เหมาะกับยุคสมัยนี้ได้มากที่สุด